อันนี้เกษตร 80 เกษตรศาสตร์ KU 80 ครับ อายุ 4 เดือนครึ่ง แน่นตึบเหมือนกัน KU 80 จะไม่ค่อยสูงเหมือนห้วยบง 90 ครับ แปลงนี้ 22 ไร่ ปลอดโรคใบด่าง 100% ครับผม KU 80 KU 80 ตรวจเหมือนกัน เตียนจ้องเลย ปลอดโรคใบด่าง 100% ครับแปลงนี้ เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้า รู้สึกว่าเกษตรกรจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะต้นโค้งคด ไม่สามารถปลูกกับเครื่องที่ติดรถอีส้มได้ครับ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งเสถียรกว่ามันทุกสายพันธุ์ครับผม ทนต่อโรคใบด่าง